คืออุปกรณ์ที่เห็นนะครับไอหมอนคออันนั้นนะครับ ก็จะเอามาประกอบกับอันนี้
อ่า ครับ
ประกอบกับอันนี้เพื่อที่จะบล็อกศีรษะของผู้บาดเจ็บเอาไว้ในกรณีที่มีความเสี่ยง
มันจะใช้คู่กัน
ใช่ครับ อ๋อครับ
มันจะใส่ไป
ไว้รองหลังไม่คนเจ็บนั่นได้ครับ
แล้วก็
ครับ ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์ตัดแหวนครับ
อ๋อครับ
เป็นอุปกรณ์ตัดแหวน สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่น่าเชื่อว่า เราไม่มีคือ ในสถานพยาบาลเนี่ยซึ่งมีอุปกรณ์การแพทย์เยอะแยะมากมายเนี่ยเขาไม่มีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งคืออุปกรณ์ตัดแหวนครับ
อ่า
แล้วทุกวันนี้เนี่ยก็คือเมื่อเวลาที่มีผู้ป่วย หรือผู้บาดเจ็บจากการที่มีแหวนติดนิ้วเนี่ยไปที่โรงพยาบาลแล้วพวกนี้โรงพยาบาลดำเนินการไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือเขาไม่มีทักษะในการตัดวัสดุพวกนี้ ใช่หมออาจจะตัดนิ้วเราได้ แต่หมอตัดแหวนให้เราไม่ได้
อ่า
อยากคุยกับน้องๆครับคนอื่นไหมครับ
เนี่ยมีตัวน้อยมาด้วยเนี่ย ดีครับน้องเป็นยังไงมาทำหน้าที่อะไรครับ มาทำหน้าที่อะไรครับ มากับใครกับคุณแม่เหรอครับ แม่คนไหน แม่คนไหนคนนี้เหรออ๋อครับสวัสดีครับ น้องเข้ามาประจำสิเห็นไหมในเสื้อมีอะไรครับ คุณแม่ทำหน้าที่อะไรครับ สอนวิชาอะไรน้องมั่ง น้องให้วิชาอะไรบ้างครับ ดีนะครับพามาดูงานด้วยก็เป็นใจเมตตาคนนะเมตตาเพื่อนมนุษย์ดีมากเลย ครับ
พ่อไปไหนละพ่อไปไหนพ่ออยู่ไหน หมอนองอยู่ไหนคุณมาดูแลลูกคุณด้วย
อ๋อนี่ลูกหมอเราเนี่ย
ลูกหมอนองครับลูกหมอนองครับ ก็เลยออกมาตัวดำๆเหมือนหมอนองนะ นี่ลูกเขาครับลูก
อ๋อครับ
คือบางครั้งเนี่ย สังคมก็จะมองว่าการเอาเด็กมาอยู่ในสังคมกู้ภัยลูกผมด้วยนะ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าการที่เราพาเด็กออกมาแปลว่าเราจะพาเด็กไปเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น จะพาเด็กไปดูคนเจ็บพาเด็กไปดูคนตายไปดูเรื่องที่ไม่ควรดูมันไม่ใช่ฮะแต่ว่า พ่ออยู่นี่ แม่อยู่นี่ถ้าพ่อแม่ออกมาแล้วใครจะเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ไม่มีรายได้ที่อยู่บ้าน
มันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวมันเพียงต้องให้เด็กเห็นความที่เรารักสังคมเป็นยังไง
ถูกต้องครับ
ทำให้เราช่วยเหลือสังคมเป็นยังไง
ถูกต้อง
ทำตัวให้เป็นประโยชน์เป็นยังไง
ครับ
ทำด้วยใจรัก
ผมเองผมมีลูกชายผมโตแล้วนะครับตอนนี้เรียนหนังสือจบแล้วผมก็ปลูกฝังลูกชายผมด้วยการพาลูกผมออกมาดูแบบนี้เหมือนกัน
เพราะสิ่งสำคัญ